สวัสดีครับแอมอีกแล้วนะครับ เชื่อไหมครับว่าในหลาย ๆ เต็นท์รถนะครับ มักจะมีรถที่ถูกซ่อนอยู่นะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะพาไปเจอรถที่ดีที่ถูกซ่อนอยู่นะครับผมไปกันเลยครับผม วันนี้แอมพามาเจอกับ Toyota Altis ปี สองพันสิบสี่ แต่งทั้งคันครับผม
เรามาเช็คสภาพรอบคันไปพร้อมๆกันนะครับ อือหือ นี่เดี๋ยวผมโชว์นิดนึงนะครับ นี่ครับ เบรกหลังนะครับผมเป็นแบบ สาม ยู สอง พอร์ตนะครับ สามร้อยห้าสิบห้า มิลนะครับผม ส่วนข้างหน้าก็จะเป็น ห้า ยู สี่ พอร์ต สามร้อยหกสิบ มิลนะครับผม อย่างสวยนะฮะ สเกิร์ตหลังลายคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ และใช้ท่อของ Nitto ครับผม ไปดูทางขวาของรถบ้างนะครับ คันนี้ดุมากเลยนะครับ ใครชอบดำๆดุๆต้องคันนี้เลยครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ พร้อมด้านหน้าเป็นของซามูไรนะครับผม แต่ที่เด่นๆเลยนะครับ ต้องอันนี้เลย ฝากระโปรงคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผม สวยมากครับ โคตรเท่ครับผม เรามาดูกันนะครับ แน่นอนครับทุกคลิปของแอมก็จะมีการตรวจสอบสภาพรถเบื้องต้นให้นะครับ อ่า เรามาดูกันตรงนี้นะครับ รอยอาร์คตรงขอบประตูก่อนเลย แน่น โอเคนะครับ เม็ดอาร์คแบบนี้นะครับ จะมาจากโรงงานนะครับ ทั้งสองฝั่งจะต้องเหมือนกันนะครับ ถามว่าดูทำไม ถ้าเกิดรอยอาร์คพวกนี้นะครับ หายไปนะครับ แปลว่าต้องมีการถูกชนจากด้านข้างนะครับผม ดูง่ายๆครับ ถ้าเกิดรอยอยู่ครบนะครับ ก็แปลว่าสบายใจได้ครับ คันนี้ไม่เคยถูกชนด้านข้างมานั่นเอง มาดูกันนะครับ เยี่ยมครับ โอเค ฝากระโปรงท้ายนะครับผม มีถาดวางของเข้ารูปให้แล้วนะครับ เป็นแบบขอบยกสูงนะครับผม กันเลอะได้เลย นี่ครับ ลึกเหมือนกันนะฮะเนี่ย เอื้อมแทบไม่ถึงเลยนะครับ เปิดดูนะครับผม สะอาดมากๆ และข้างใต้มีล้อแม็กด้วยนะครับ เป็นล้ออะไหล่นะครับผม อุปกรณ์ครบนะครับ มาดูประตูหลังซ้ายนะครับ ที่เห็นเป็นสายๆไม่ต้องตกใจนะครับ อันนั้นจะเป็นสายของกล้องหลังนั่นเอง อันนี้มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ เวลาถอยจอดก็จะง่ายดายขึ้นนั่นเองครับผม โอเค รอยอาร์คครบนะครับ โอ้ไม่แน่น อืม เรียบร้อย มาบานสุดท้ายครับ แน่น โอเค มาดูกันเลยครับ นี่นะครับ พาดูทุกจุดนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูจุดไหนเป็นพิเศษก็ทักส่วนตัวมาได้นะครับ อันนี้ผมดูเบื้องต้นให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม โอเค เอาละครับ ถึงเวลาโชว์ห้องเครื่องนะครับ นี่ มีโช้คค้ำฝากระโปรงให้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำอีกแล้ว เปิดมือเดียวได้เลย นี่ครับผม เจ เอช เค นะครับ สวยเชียว เอาละครับ เรามาดูรอยรอบๆคันนะครับ มีไหมเอ่ย ไม่มีเลยนะครับ รถไม่เคยชนนะครับ ใช้ได้แบบสบายใจเลยครับผม ไม่ต้องไปวิ่งแต่งอะไรแล้ว อือหือ โอเคครับผม สวยๆแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารข้างในกันบ้างนะครับผม เอาละครับ เข้ามาเลย ชิง พวงกุญแจก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะ เรื่องไฟสถานะ status ต่างๆนะครับ เอาละครับ เช็คได้เลยนะครับผม ไม่มีไฟแสดงสถานะผิดปกติโชว์นะครับ ทุกอย่างปกติดีนะครับ และนี่เลขไมล์นะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดสาม ณ วันที่ถ่ายคลิปนะครับ นี่ครับ เรามาดูกัน สภาพภายในรถนะครับผม นี่เบรกมือนะฮะ แน่นๆครับ คันเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็มีความสปอร์ตตามสไตล์นะครับผม นี่ดึงผมฟังเสียงนะครับ อ่า ตบเป็น manual ได้ด้วยนะครับ ดีมากฮะ เชนขึ้นเชนลงได้สบายมากนะครับตัวนี้ บางทีเราต้องการรอบสูงก็เลือกได้นะครับ เวลาขึ้นทางชันอะไรต่างๆ Power Outlet นะครับ ที่ชาร์จนั่นเอง มี ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับ หน้าจอเป็น Android นะครับผม ทัชสกรีนได้นะครับ นี่นะครับ ดีมากๆเลย มัลติมีเดียอยู่อันนี้นะฮะ พวงมาลัยนะครับ นี่มีฟังก์ชันอยู่ตรงซ้ายมือนะครับ เปลี่ยนโหมด ปรับเสียงนะครับ เปลี่ยนช่องวิทยุ นาฬิกา ครบนะครับ อ๋อ อีกอย่างผมชอบแอร์ตัวนี้มากๆ มันเป่าหน้าผมดีมากๆนะครับ ขึ้นมาแล้วร้อนเป่าหน้าได้เลยนะฮะ แต่ละยี่ห้อเป่าไม่โดนอย่างนี้นะ ผมชอบคันนี้มากๆ กระจกนะครับ มีที่หลบแสงนะครับ เผื่อเจอ Fortuner ลืมปิดไฟนะฮะ <laughs> โอเค สวยสะอาดกว้างขวาง เท่นะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ ทำความสะอาดง่ายอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องห่วง ข้างหลังก็เป็นหนังนะครับผม กว้างมากๆเลย เดี๋ยวผมให้ดูนี่ นี่ เล็กรูมเยอะมากนะครับ ตรงนี้ยืดขาได้ดีมากๆเลย สบายๆครับ อ่า มาดูนี่ครับ ที่วางแขนจะมีสองชั้นนะครับ ดูใหม่ เปิดตรงชั้นแรกนะครับ กดตรงนี้ เปิดมาปั๊บ มีที่ถาดวางของนะครับ แต่ถ้าเกิดวางของชิ้นใหญ่ๆ ตรงนี้เลยครับ นี่ครับ ลึกมาก ตรงวัสดุนี้นะครับ นุ่มด้วยนะครับผม นี่ผมกดให้ดูเห็นไหมฮะ วางแขนก็จะไม่เจ็บนะครับ ตรงนี้ที่วางแก้วนะครับ ขอบโครเมียม สวยๆเลยครับผม เยี่ยม ใครที่ชอบ Altis ดุๆแบบนี้นะครับ สามารถรีบจัดได้เลยนะครับผม เพราะราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่ต้องการรถแบบอื่นๆนะครับ สามารถไปกดติดตามในช่องของแอมได้เลยนะครับ ช่องเมนูรถมือสองครับ หรือใครต้องการให้แอมไปดูรถคันไหนก่อนที่ตัดสินใจซื้อก็ติดต่อได้นะครับ ขอบคุณมากครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.